ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอบรรยายเรื่อง Update in Clinical Practice Guideline ของ Rhinitis Asthma และ Immunotherapy นะครับ ผมนายแพทย์ฮิโรชิ จันทาภากุล จากสาขาวิชาโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันทางคลินิก ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เราจะแบ่งเลคเชอร์ออกเป็น สาม ตอนด้วยกัน คือเรื่องของ allergic rhinitis asthma และ immunotherapy โดยจะเน้นใน guideline หรือแนวทางการรักษาที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ภายในปีนี้โดยเฉพาะนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของ rhinitis rhinitis อาจจะแบ่งออกเป็น allergic rhinitis และ non-allergic rhinitis ในเลคเชอร์นี้เราจะเน้นไปที่ allergic rhinitis เป็นพิเศษนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ทางภาคยุโรปได้มีการ recommend การรักษา allergic rhinitis โดยใช้ วี เอ เอส score วี เอ เอส score คือการให้ผู้ป่วยบอกว่าผู้ป่วยมีอาการมากหรือน้อย ถ้าผู้ป่วยมีอาการน้อยกว่า ห้า ก็เรียกว่ามีอาการน้อย ถ้าผู้ป่วยมีอาการมากกว่า ห้า แสดงว่าผู้ป่วยมีอาการมาก ให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนยาขึ้นลงตามอาการของผู้ป่วย แล้วมา re-evaluate อีกครั้งหนึ่งที่ สอง วัน สี่ วัน และ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรือหรืออาการยังคงที่ก็จะเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดอาจจะต้องแนะนำให้พบผู้เชี่ยวชาญหรือการทำ immunotherapy นะครับ ซึ่งทั่วโลกก็พบว่าคำแนะนำอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำแนะนำที่เร็วไปหรืออาจจะ aggressive เกินไป เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงการรักษาทุกๆ สองถึงเจ็ด วัน แล้วในที่สุดก็นำไปสู่การทำ immunotherapy นอกจากนั้นยังจะต้องมีการใช้ วี เอ ส score ซึ่งมีความร่วมมือของคนไข้เป็นพิเศษ หลายๆท่านก็พบว่าเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว การรักษาหรือวิธีการ approach แบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับโลกใบนี้นะครับ แต่หลังจากมีโควิด สิบเก้า การรักษาที่สามารถผู้ป่วยสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ โดยไม่ต้องมาพบแพทย์ อาจจะเป็นการรักษาที่น่าสนใจนะครับ วี เอ เอส score น้อยกว่า ห้า หรือมากกว่า ห้า เป็นจุดตัดแล้วที่ สองถึงเจ็ด เอ่อ สี่ วันก็มาดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้า วี เอ เอส score ยังสูงอยู่ก็ให้รักษาโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ Visual Analog Scales หรือว่า วี เอ เอส Scale Score นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอาการตั้งแต่ ศูนย์ ซึ่งไม่มีอาการเลยจนถึง สิบ มีอาการมาก ให้ผู้ป่วยบอกว่าขณะนี้มีอาการขนาดไหน แล้วผู้ป่วยก็จะขีดลงไป หลังจากนั้นเราก็จะทำการปรับเปลี่ยนการรักษาตามสกอร์ของผู้ป่วยนะครับ นอกจากนั้นทางยุโรปยังได้มีแอปพลิเคชันออกมาให้ผู้ป่วยเลื่อนปรับแอปพลิเคชันเอง แล้วปรับการรักษาตามคำแนะนำในแอปพลิเคชันนั้นๆ อันนี้คือฉบับของยุโรป ทีนี้ปีนี้ก็มี recommendations ออกมาจากทางค่ายของสหรัฐอเมริกานะครับ เป็น practice parameter update ซึ่งนานๆทางสหรัฐอเมริกาจะอัปเดตเรื่องนี้กันสักทีหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อเดือนตุลานี้เองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ practice parameter ที่เราคุ้นเคยกัน ก็จะมีตารางและ flow chart นะครับ ซึ่ง flow chart ในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ผู้จัดทำ practice parameter ได้พยายามเอา evidence เข้าไปเพื่อที่จะแนะนำการรักษาต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เช่นอาจจะต้องซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ อาจจะต้องมีการวินิจฉัย อาจจะมีการใช้ตาราง อาจจะมีการรักษาและปรับเปลี่ยนการรักษานะครับ สิ่งที่มีการเน้นย้ำเพิ่มขึ้นครั้งนี้ก็มีเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าอาการไออาจจะเป็นอาการที่สำคัญที่พบได้ในคนไข้ที่มาด้วยเรื่อง allergic rhinitis และมี post nasal drip ครับอย่างที่สองซึ่งเน้นย้ำกันมาหลายปี แต่เน้นย้ำเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ก็คือว่า antihistamine ที่เป็น first generation เนี่ยไม่ควรจะใช้ใน allergic rhinitis ไม่ว่าจะใช้เป็น intermittent หรือว่าใช้ใช้เป็น long term ก็ตามนะครับ นอกจากนั้นครั้งนี้ทางด้านทางด้านผู้จัดทำเนี่ยก็ได้ยังบอกชัดเจนว่าการฝังเข็มหรือการใช้ยาสมุนไพรนั้นไม่มีข้อมูลมากพอที่จะ recommend ในในใน guideline อันนี้นะครับ ใน guideline นี้แบ่งตารางและ flowchart ออกมากมาย แต่สิ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ general practitioner และอายุรแพทย์ทั่วไปมากที่สุดก็คือคนไข้ที่มาด้วยเรื่อง intermittent allergic rhinitis ในความรู้สึกของเราก็คือว่าถ้าคนไข้มีอาการทาง intermittent allergic rhinitis เราก็ให้ antihistamine ไปนะครับ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับการให้ antihistamine first generation เพราะว่าเดิมทีเป็นยาตัวเดียวที่อยู่ในบัญชียาหลัก ปัจจุบัน second generation ที่อยู่ในบัญชียาหลักมีถึง สอง ตัวก็คือ cetirizine และ loratadine เพราะฉะนั้น first generation antihistamine จึงไม่ควรจะใช้เป็นอันดับแรก หรือไม่ควรจะใช้เลยใน allergic rhinitis ครับทีนี้ intermittent allergic rhinitis ในในภาคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแบ่งออกเป็น mild intermittent symptoms กับ moderate to severe intermittent symptoms โดยที่คนถ้าคนไข้มีอาการน้อยนานๆเป็นครั้งหนึ่งนะครับคำแนะนำของเขาก็คือใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นการใช้ oral antihistamine การใช้ intranasal antihistamine การใช้ oral antihistamine บวก decongestant ในเม็ดเดียวกัน หรือการใช้ intranasal corticosteroid นะครับยาบางชนิดไม่มีใช้ในประเทศไทย คือยา intranasal antihistamine อย่างเดียวไม่มีใช้ในประเทศไทย และ oral antihistamine บวกกับ decongestant ในเม็ดเดียวไม่มีใช้ในประเทศไทยนะครับ เคยมีอยู่แต่ถอนออกไปจากตลาดแล้วเพราะว่าขายไม่ค่อยดีนะครับ ที่เขาเน้นเนี่ยเขาเน้นเรื่องเกี่ยวกับ monotherapies เพราะว่าคนไข้เนี่ยมีอาการ intermittent และไม่จำเป็นจะต้องได้ยาอยู่ตลอดเวลา ถ้าได้ยา สองถึงสาม ชนิดหนึ่งคนไข้จะไม่ได้ใช้ อย่างที่สองก็คือไม่มีข้อมูลว่าได้ผลดีกว่าการใช้ยาชนิดเดียว แต่ถ้าเกิดได้รับการรักษาแบบ first line ไปแล้ว อาการไม่ดีขึ้นภายใน เจ็ด วัน step ต่อไปก็ให้ step up treatment นะครับ step up treatment ในที่นี้ยังให้เลือก monotherapy อยู่ โดยที่เปลี่ยนจากการใช้ยาในรอบแรกนะครับ ถ้ารอบแรกใช้ oral antihistamine ก็อาจจะใช้ intranasal corticosteroid หรืออาจจะใช้ intranasal steroid บวกกับ intranasal antihistamine หรือใช้ intranasal anticholinergic หรือใช้ decongestant อาจจะเป็น oral หรือ intranasal ก็ได้นะครับ ในทั้งหมดนี้ก็ยังแนะนำให้เป็น monotherapy โดย switch จาก first line เป็น step up therapy นะครับถ้าคนไข้อาการยังไม่ดีอยู่ ก็จะบอกว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้เป็น mild intermittent แต่คนไข้กลับเป็น moderate to severe uh, intermittent allergic rhinitis แล้วให้step ไปอัลกอริทึมของ moderate to severe allergic rhinitis Moderate to severe allergic rhinitis จะมีการใช้ยาที่ aggressive กว่า โดยอาจจะใช้ oral หรือ intranasal antihistamine หรือใช้ intranasal corticosteroid intranasal steroid บวกกับ intranasal antihistamine ในหลอดเดียวกัน หรือใช้ oral antihistamine บวก decongestant ทั้งนี้ก็ยังแนะนำเป็น monotherapies แล้วดูอาการของผู้ป่วย ถ้าอาการของผู้ป่วยมีอาการชัดเจน เช่น congestion หรือ rhinorrhea แนะนำว่าถ้าอาการไม่สามารถถูกควบคุมได้ first step ก็ให้เปลี่ยนเป็น second line treatment โดยที่ดูอาการของผู้ป่วยเป็นหลัก ใน recommendation นี้ยังมีสิ่งที่ recommend ว่าไม่ควรใช้นะครับ ซึ่งฝืนความรู้สึกของอายุรแพทย์ทั่วโลกพอสมควร แต่หลังจากที่เขา review evidence แล้วบอกว่า evidence ไม่ชัดเจนที่จะแนะนำให้ใช้คู่กัน ก็คือ หนึ่ง คนไข้ที่เป็น intermittent allergic rhinitis ที่ใช้ oral antihistamine อย่างเดียว หรือใช้ intranasal corticosteroid อย่างเดียวแล้วไม่ได้ผล ไม่ควรจะใช้ สอง อย่างร่วมกัน คือไม่ควรใช้ intranasal corticosteroid ร่วมกับ oral antihistamine คือเขาจะเน้นไปที่ monotherapy เป็นหลัก ถ้า intranasal corticosteroid อย่างเดียวไม่ได้ผล จะต้อง combine intranasal corticosteroid บวกกับ intranasal antihistamine หรือ oral antihistamine อย่างเดียวไม่ได้ผล ก็ให้ combine antihistamine กับ decongestant ในในเม็ดเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีการแนะนำ against การใช้ leukotriene receptor antagonist ซึ่งเป็นยาที่ได้รับการผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาโรคหืดเป็นหลัก เพียงแต่ว่ามีลักษณะของแอนติฮิสตามีนเล็กน้อย ในอดีตยาตัวนี้ได้รับความนิยมมาก เพราะว่ามี safety profile สูง แต่ปัจจุบันมีรายงานเรื่องเกี่ยวกับ psychiatric side effects และมี suicidal thought ในวัยรุ่นบางท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยยาก็ได้รับการ recommend ว่าไม่ควรจะใช้ใน allergic rhinitis ที่เป็น intermittent ถ้า step แรกไม่ได้ผล ให้เปลี่ยนเป็น step ที่สองที่แตกต่างจาก step แรก แล้วดูว่าอาการของคนไข้ดีขึ้นหรือไม่ ถ้าอาการอาการของคนไข้ไม่ดีขึ้น ถือว่าคนไข้ไม่ได้เป็น intermittent allergic rhinitis คนไข้เป็น persistent allergic rhinitis อาจจะต้องส่งผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีอาการแพ้หรือมีอาการของ comorbidity อื่น ๆ หรือไม่ และทำการวินิจฉัยเพื่อที่จะรักษาให้ specific ต่อไปนะครับ โดยสรุปใน part ของ allergic rhinitis สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในปี สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาและเน้นย้ำในปี สองพันยี่สิบ ก็คือว่าการใช้ Visual Analog Scale วี เอ เอส Score เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนยาขึ้นหรือลง เน้นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ monotherapy โดยเฉพาะ oral หรือ intranasal เป็นหลัก guideline part ที่ สอง ก็คือ guideline เรื่องเกี่ยวกับ asthma นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในการรักษา mild asthma นะครับท่านจะเห็นได้ใน Global Initiative สำหรับ Asthma Management ปี สองพัน สองพัน ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ของของ Global Initiative ทีนี้เราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ GINA บ่อย แต่ว่าในประเทศไทยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเรามีสมาคมที่เรียกว่าสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทย ซึ่งมีหน้าที่หลักๆก็คือการเขียน guideline ของ asthma เป็นหลักนะครับโดยเป็นการรวมกันของหลายๆ สมาคมในหลายๆ ราชราชวิทยาลัย เช่นโรคปอด โรคภูมิแพ้ และหูคอจมูกนะครับ ปีนี้ไทย Asthma Guideline จาก Thai Asthma Council เนี่ยได้มีการอัปเดต ซึ่งออกมาเป็นลักษณะของของแอปนะครับ ซึ่งท่านหาดูได้ในในเว็บไซต์ของ แท็ก ผมจะขอยกตัวอย่างดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง มีแนวทางการวินิจฉัยและรักษาโรคหืด ซึ่งแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ คือ หนึ่ง การวินิจฉัยโรคหืด สอง การประเมินการควบคุมโรคหืด สาม การรักษาโรคหืด แล้วก็ สี่ การดูแล acute exacerbation และ ห้า การรักษาโรคหืดในภาวะที่มีโควิด อย่างแรกการวินิจฉัยโรคหืดก็จะต้องมีการดูสอบถามประวัติ แล้วก็มีการตรวจร่างกาย และมีการตรวจสมรรถภาพทางปอดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหืดแล้วก็จะต้องมีการรักษา ทุกๆ ครั้งที่พบผู้ป่วยจะต้องมีการประเมิน มีการปรับ แล้วก็มีการทบทวนว่าโรคหืดของของผู้ป่วยนั้นได้รับการควบคุมหรือไม่นะครับ เพราะว่าการรักษาโรคหืดสำคัญที่การควบคุม ไม่ว่าจะเป็นหืดรุนแรง หรือว่าจะเป็นหืดชนิดที่ไม่รุนแรงก็ตาม ถ้าควบคุมได้ผู้ป่วยจะมีอาการ exacerbation น้อย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาห้องฉุกเฉินนะครับ เป้าหมายในการรักษาโรคหืดก็คือการควบคุมโรคให้ได้นะครับ การควบคุมโรคให้ได้ก็คือคนไข้ไม่มีอาการเลย ไม่มีการใช้ bronchodilator ตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีอาการตอนตื่นกลางคืน นอกจากนั้นถ้าคนไข้มีความเสี่ยงอื่นๆ เช่นมีภาวะภูมิแพ้ มีภาวะโรคติดเชื้อ มีภาวะอ้วนร่วมด้วย เราจะต้องพยายามลดความเสี่ยง คำแนะนำในการเริ่มยาและยาบรรเทาหืดเมื่อคนไข้มีได้รับการวินิจฉัยและเริ่มยาในครั้งแรกขึ้นอยู่กับความรุนแรงและความถี่ของโรคนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มจากการใช้ low dose inhaled corticosteroid เสมอ ในปัจจุบันทั้ง GINA และ International Guideline เกือบทั้งหมดได้ recommend ว่าผู้ป่วยโรคหืดถ้ามีอาการใช้ inhaled corticosteroid เสมอ เราไม่แนะนำการใช้ short acting beta two agonist อย่างเดียวอีกแล้วนะครับในคนไข้ที่เป็นโรคหืดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนถ้าได้รับการวินิจฉัยโรคหืดควรจะใช้ inhaled corticosteroid ความแตกต่างระหว่าง guideline ก็คือบาง guideline แนะนำว่าใช้ inhaled corticosteroid ทุกวัน บาง guideline แนะนำว่าใช้ inhaled corticosteroid เป็นครั้งคราวก็ได้ หรือการใช้ inhaled corticosteroid ร่วมกับยาขยายหลอดลมเป็นครั้งคราว ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยได้รับการควบคุมโรคหืดได้ดีกว่าการใช้ยาขยายหลอดลมอย่างเดียวนะครับ ทุกๆ ครั้งที่พบผู้ป่วยเราจะต้องมีการปรับประเมินแล้วก็ทบทวนอาการของผู้ป่วย ถ้าอาการของผู้ป่วยเป็นมากขึ้น เราก็เพิ่ม step ของการรักษาไปเรื่อยๆ ทางขวามือนะครับอาจจะเพิ่มทุก สามถึงหก เดือน และถ้าเกิดว่าผู้ป่วยอาการดีขึ้น เราก็จะค่อยๆ ลดมาทางซ้ายมือ อาจจะลดลงทุก สามถึงหก เดือน จะเห็นว่าในคอลัมน์แรกการใช้ controller เริ่มจากการใช้ low dose inhaled corticosteroid ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่มีการใช้ short acting beta two agonist แล้วก็จะมีตัวเล็กๆ อยู่ข้างล่างว่าการใช้ inhaled corticosteroid แนะนำให้ใช้ทุกวัน หรือบาง guideline แนะนำใช้ intermittent ก็ได้ หรือใช้ inhaled corticosteroid บวกกับ formoterol ซึ่งเป็นยาขยายหลอดลมที่ออกฤทธิ์เร็วแต่ออกฤทธิ์นานนะครับเพื่อใช้เป็น intermittent ก็จะทำให้คนไข้ได้ทั้งยาขยายหลอดลมและและสเตียรอยด์ในเวลาเดียวกันทุกๆ ครั้งที่คนไข้มีอาการครับคำแนะนำในการดูแลโรคหืดสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เราแยกมาให้โดยเฉพาะ ซึ่งผมผมขอเน้นย้ำว่าเราแนะนำให้ใช้ inhaled corticosteroid และไม่แนะนำให้หยุด inhaled corticosteroid ถ้าเป็นไปได้ นอกจากนั้นสิ่งที่ breakthrough ออกมาก็คือว่ามีการใช้ immunotherapy ในการรักษาโรคหืด ซึ่งเป็น evidence based และอันนี้จะพูดถึงใน session ต่อไปครับ Asthma Council ยังได้เขียน flow chart เรื่องเกี่ยวกับแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยในภาวะโรคหืดกำเริบฉับพลันในห้องฉุกเฉิน ซึ่งเป็น flow chart ที่ดูง่ายและใช้ได้เลยนะครับ เหมาะที่จะมีแอปนี้ไว้ในไว้ในโทรศัพท์ หรือ หรือไปที่เว็บไซต์ของของ แท็ก ก็ได้ ครับ คำแนะนำในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหืดในสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็จะเน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับว่าการใช้ inhaled corticosteroid ในคนไข้ที่เป็นโรคหืด ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะที่มีการระบาดก็ตาม ไม่ควรจะหยุด inhaled corticosteroid เพราะการหยุด inhaled corticosteroid จะทำให้คนไข้ exacerbate แล้วในที่สุดก็จะต้องมาพ่นมาพ่นยาหรือมาห้องฉุกเฉิน เราไม่แนะนำให้ทำการพ่นยาที่มีละอองฝอย ในในช่วงที่มีการระบาด ของโควิด สิบเก้า เพราะว่าละอองฝอยจะจะระบาดออกจะกระจายออกไปทั่วบริเวณนั้น ซึ่งจะมีอันตรายต่อบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นอกจากนั้นเราจะต้องมี มี common sense ในการที่จะควบคุมเรื่องเกี่ยวกับ droplets เช่น ไม่ไม่ใช้ peak flow ไม่ใช้ spirometry เป็นต้นครับ ท่านอาจารย์ก็สามารถหาดูได้ในเว็บไซต์ของ Thai Asthma Council นะครับ โดยสรุปในใน part ของ asthma สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจาก recommendation ในอดีตก็คือ mild asthma จะต้องใช้ inhaled corticosteroid หรือ inhaled corticosteroid บวกกับ formoterol เป็นครั้งคราวตลอดเวลา ในปัจจุบันไม่แนะนำให้ใช้ยา short acting beta two agonist อย่างเดียวอีกต่อไป และ immunotherapy มีข้อมูลมากพอที่จะได้รับการ recommend นะครับ ก็มาถึง part ที่ สาม เรื่อง guideline ของการทำ immunotherapy ในโรคหืดวิธีการรักษามีหลายขั้นตอน เช่น ถ้าเราทราบว่าคนไข้แพ้อะไรจากการทำ skin test เราก็สามารถจะหลีกเลี่ยง สารก่อภูมิแพ้ได้ เราอาจจะใช้ยาเป็นครั้งคราว เช่น ในกรณีที่เป็น allergic rhinitis เราอาจจะมีการให้ education แต่สิ่งที่ทำให้คนไข้หายขาดจากโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็นโรคเรื้อรัง ก็คือการทำ immunotherapy อาจจะมีเพียงโรคเดียวที่เราสามารถเคลมได้ว่าการรักษาทำให้โรคเรื้อรังหนึ่งชนิดหายขาดนะครับ การตัดสินใจจะทำ immunotherapy เป็นสิ่งที่ตัดสินใจร่วมกันระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย โดยที่คนไข้อาจจะมีอาการของ moderate to severe allergic rhinitis แล้วไม่สามารถควบคุมได้ หรือคนไข้เลือก immunotherapy เพราะว่าคนไข้ต้องการหายขาด หรือข้อ สาม การรักษา allergic rhinitis หรือ allergies มีผลในการควบคุม comorbidity ในที่นี้ก็คือ asthma ครับ Immunotherapies แบ่งเป็นค่ายใหญ่ๆสองค่าย ค่ายแรกก็คือค่ายทางสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาจะเป็น immunotherapy ที่เรียกว่า subcutaneous immunotherapies นะครับ allergens ก็จะมาในรูปแบบของสารละลายในน้ำเรียกว่า aqueous solution นะครับ concentrate แล้วเรามา dilute ด้วย human serum albumin นะครับ หลังจากนั้นก็มี sterile technique แล้วแบ่งออกเป็นขวดที่เข้มที่สุดก็คือขวดสีแดง และรองรองลงมาคือสีเหลือง สีฟ้าและสีเขียวนะครับเราจะทำการฉีด immunotherapy โดยการ build up ก็คือฉีดในปริมาณที่น้อยๆ จากขวดสีเขียว แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นขวดสีฟ้า สีเหลือง สีแดง ทุกอาทิตย์เป็นเวลาประมาณ หก เดือน เมื่อถึงขวดสีแดงแล้ว ซึ่งเรียกว่าขวด maintenance เราก็จะฉีดทุกๆเดือนไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สามถึงห้า ปีนะครับ ห้า ปีดีกว่า สาม ปี แต่ถ้าผู้ป่วยรู้สึกว่า สาม ปีมากพอแล้วก็อยู่ที่ สาม ปีก็ได้นะครับ เป็นการเปลี่ยน immunities ของคนไข้ให้ไม่แพ้ และคนไข้จะไม่มีอาการเลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องรอจนถึง สาม ปี คนไข้ถึงจะอาการดีขึ้นนะครับ คนไข้จะอาการดีขึ้นตั้งแต่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรก อันนี้ก็คือเป็นค่ายของทางสหรัฐอเมริกาครับ Subcutaneous immunotherapy ในปัจจุบันโดยเฉพาะในประเทศไทยก็ยังเป็นวิธีการที่ได้ผลนะครับประหยัดแล้วคนไข้ไม่จะไม่ต้องใช้ยาที่บ้านนะครับเพียงแค่ช่วง หก เดือนแรก คนไข้อาจจะต้องมาฉีดที่โรงพยาบาลทุกอาทิตย์ แต่หลังจากนั้นก็เป็นฉีดเดือนละครั้ง ถ้าระยะยาวคนไข้ไม่จำเป็นจะต้องใช้แอนตี้ฮิสตามีน inhaled corticosteroid nasal nasal corticosteroid หรือ nasal decongestant ก็จะเป็นวิธีการที่ได้ผลดีในระยะยาวนะครับ ผลข้างเคียงของการฉีดก็มีเพราะว่าเป็นการเอาสิ่งที่คนไข้แพ้มาฉีดให้คนไข้ คนไข้อาจจะเกิด local reaction ซึ่งอาจจะเล็ก หรืออาจจะเป็น large local reactions ในอดีตคนไข้กลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิด systemic reaction เหมือนกัน แต่ปัจจุบันด้วย purity ของ allergens เนี่ยการเกิด systemic reaction เนี่ยลดลงมาก คนไข้จะต้องนั่งอยู่ในคลินิกเป็นเวลา สามสิบ นาที แล้วก็จะต้องมาทำการฉีดทุกหกทุกๆอาทิตย์เป็นเวลา หก เดือน หลังจากนั้นทุกเดือนเป็นเวลา สามถึงห้า ปีนะครับ ทีนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ก็มีการเคลื่อนไหวในทางยุโรปว่าการฉีด immunotherapy เป็นสิ่งที่อันตรายและจะต้องมาคลินิกบ่อย ถ้าคนไข้สามารถใช้ได้ที่บ้านก็น่าจะดีนะครับ เดิมทีความคิดเห็นอันนี้เคยเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แต่ purity ของ sublingual immunotherapy ในสมัยนั้นไม่ดี แล้วทำให้คนไข้เกิด systemic reaction และมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ทำให้ วิธีการทำ sublingual immunotherapy ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย พักลงไปในพักใหญ่ๆ แต่ในในในยุโรปซึ่ง seasonal allergic rhinitis โดยเฉพาะหญ้า เกสรต้นไม้เนี่ย พบมาก มีคนไข้จำนวนมากที่มีอาการนี้ในฤดูที่แห้งคือฤดูฤดูร้อน และคนไข้ ไม่ต้องการที่จะมาฉีดที่ คลินิกตลอดเวลา ยุโรปก็ได้มีการเอา sublingual immunotherapy โดยเฉพาะเกสรหญ้าเนี่ยมาใช้ ต่อมา sublingual immunotherapy ต่อ house dust mite ก็ได้รับการ approve และได้รับการใช้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า มีคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้และเป็นโรคหืดพร้อมกัน เมื่อใช้ house dust mite immunotherapy จะพบว่าการควบคุมโรคหืดเนี่ยได้ผลดีกว่ามาก ทำให้โรคหืดเนี่ยไม่ไม่ก้าวไปข้างหน้า ไม่เป็นมากขึ้น และมาห้องฉุกเฉินน้อยลงมาก ซึ่งอาจในระยะยาวทำให้คนไข้หายแพ้จาก ไรฝุ่น ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเกิด exacerbation นอกจากนั้นเนี่ยการใช้ยาของ asthma ลดลงมาก จึงเป็นที่มา ใน global initiative ของปี สองพันยี่สิบ ว่าคนไข้ที่มี allergic rhinitis และมี persist แต่ยังมี persisting asthma symptoms ทั้งๆที่ใช้ low ถึง medium dose inhaled corticosteroid ให้แนะนำการใช้ sublingual immunotherapy ต่อ house dust mite หรือให้พิจารณาโดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทาง conditioning นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนหรือเป็นสิ่งที่ใหม่ในรอบในรอบนี้นะครับ House dust mite sublingual immunotherapy มีลักษณะเป็นเม็ดนะครับ จะต้องอมใต้ลิ้น คนไข้อาจจะมีอาการบวมที่ลิ้นได้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายใน เจ็ดถึงสิบ วันแรก และอาจจะบวมอยู่ประมาณ หลายชั่วโมง ในในช่วง เจ็ดถึงสิบ วัน อาจจะมีการกินแอนติฮิสตามีนเพื่อป้องกันนะครับ จะเห็นได้ว่า indication ของ house dust mite sublingual immunotherapy นั้น สามารถใช้ใน allergic rhinitis ในคนไข้อายุตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบห้า ปี หรือใช้ในคนไข้ที่มี allergic rhinitis ร่วมกับ asthma นะครับ ตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงหกสิบห้า ปี part ของ asthma ก็สามารถสรุปได้ว่า โทษทีครับ part ของ part ของ immunotherapy สามารถสรุปได้ว่า immunotherapy เป็นเป็นการรักษาอย่างเดียวที่สามารถรักษา allergy ให้หายขาด และปัจจุบันมีข้อมูลว่า ได้ผลดีในการรักษา asthma เช่นกัน โดยสรุป ในวันนี้ก็หวังว่าท่านอาจารย์ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการอัปเดต guideline ของ allergic rhinitis asthma และ immunotherapy โดยเฉพาะ practical issue สำหรับ general practice ครับ ขอบคุณครับ